ลุงพลเข้าแจ้งความปอท.หลังถูกนำภาพไปตัดต่อกับภาพเบื้องสูง เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 6 ตุลาคม 2563 ที่บก.ปอท.ลุงพลนายชัยพลวิภา ป้าแตน นางสมพรหลาโพ หมอปลา นายจีรพันธ์เพชรขาว พร้อมทนายความนายเกิดผลแก้วเกิดเดินทางเข้าพบพันตำรวจโทกฤษ สนีวงศ์ ณ อยุธยา รองผู้บัญชาการสืบสวนก.3 บก.ปอท.ร้อยตำรวจเอกปิยวัฒน์ ปรัชญา รองสว.สอบสวนกก.3 บก.ปอท.แจ้งความกรณีมีเพจเฟซบุ๊กหนึ่งนำภาพลุงพลไปตัดต่อกับภาพเบื้องสูง ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดกระทำ เป็นการกระทำที่มิบังควร จึงต้องมาแจ้งความบก.ปอท.ให้สืบสวนหาตัวคนกระทำผิดมาดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 16 และดำเนินคดีเอาผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วย นายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพหรือลุงพลกับป้าแตนพร้อมทนายความเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.กรณีถูกมือดีนำรูปไปตัดต่อเชื่อมโยงสถาบัน ลุงพลเปิดเผยว่ามีเพจในเฟซบุ๊กใช้ชื่อลุงพลชัยพลแอบอ้างชื่อของตนเองไปโพสต์ข้อความและภาพตัดต่อหมิ่นสถาบันเบื้องสูงจนสร้างความเข้าใจผิดทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงซึ่งจากการตรวจสอบย้อนหลังเพจดังกล่าวมีพฤติกรรมดังกล่าวมาแล้ว2 เดือนแจ้งข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์นำข้อมูลอันเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์และประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วณสถานีตำรวจภูธรวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ในส่วนคดีของน้องชมพู่ลุงพลยังบอกว่าการแถลงข่าวของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ผ่านมายังมีความคลุมเครือ ไม่มีความชัดเจนทำให้ตน ยังไม่พ้นจากข้อครหาโดยเฉพาะช่วงเวลาก่อนและหลังเกิดเหตุจึงอยากให้ตำรวจไปสอบพยานเพิ่มเติมโดยเฉพาะบิดามารดาและพี่สาวของน้องชมพู่และถ้าหากตำรวจมีความประสงค์ที่จะให้ตนเองเข้าเครื่องจับเท็จ ก็ยินดีให้ความร่วมมือเพราะอยากให้จับกุมตัวคนร้ายได้เสียที และก็ได้มีชาวเฟซบุ๊กรายหนึ่งออกมาโพสต์ข้อความ ในเฟซบุ๊กส่วนตัว มีข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ค่ะ คิดถึงตอนแรกเริ่มบรรยากาศเก่าเคยเคียงข้างนั่งคุยปรึกษาหารือกันดิบดีมาสงสัยกล่าวหากัน ลูกหลานเสียเป็นใครไม่เสียใจ นั้นครอบครัวพี่สาวแท้ๆของเธอเลยนะ งงมากจ้ะคอยให้กำลังใจอยู่เคียงข้าง คอยช่วยเหลือฝากไหว้วานอะไรก็ทำให้ตลอดมา ตอบแทนกันด้วยการกล่าวหาเขาเป็นคนผิดมอบตำแหน่ง ฆาตกรให้เขาเลยนะใจร้ายมาก เล่ามากูและเศร้างานนี้ ตอนแรกที่ดูข่าวเห็นป้าร้องไห้เสียใจ จนฉันหลงคิดว่าป้าเป็นแม่ของน้องช่วงแรก รวมหัวประชุมญาติไม่เชิญเขามาร่วมด้วย ประชุมเสร็จกล่าวหาเขา ผ่านมา56วันเพิ่งมาสงสัยกันออกสื่อผ่านช่องไทยรัฐกระซิบหูบอกนักข่าวว่าสงสัยลุง ไปขยี้ต่อที่รายการคุณจอมขวัญด้วย ยิ่งวันที่ถูกกล่าวหาผ่านสื่อว่าสงสัยป้าไม่รู้เรื่องรู้ราวรู้ผ่านสื่อแบบไม่ทันตั้งตัว นั่งร้องไห้อยู่หน้าทีวีสงสารครอบครัวป้ามากครับ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น ตอนเจอศพได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวนจนนักข่าวนึกว่าเป็นพ่อเขารักลูกมึงขนาดนี้ยังใส่ร้ายเขาได้ลงคอเนาะ คนถัดมาบอกว่าเอาจริงนะกูสงสัยพวกแกมากกว่าลุงกับป้าอีกว่ะไม่รู้จะเป็นอย่างไรว่ามีความรู้สึกสงสัยบอกไม่ถูกว่ะไม่ว่าจะผ่านมากี่วันความคิดของฉันก็เหมือนเดิมนะ คนไม่มีจิตสำนึก เกลียดมากๆเลย คนถัดไปบอกว่า คนมันเลวทำได้ทุกอย่าง ที่จะทำให้ตัวหลุดแก่กรรมมีจริง คอยดูต่อไปไม่นาน ตามทันแน่นอนจ้า อดใจรอ ต่อไปอีกไม่นานนะจ๊ะ โพสต์นี้ถูกใจมากจ้า คนถัดมาบอกว่า คนไม่รู้จักบุญคุณคน ใส่ร้าย แม้กระทั่งคนที่เคยได้พึ่งพาอาศัยเนาะ สมองอะไรคิดแบบนี้ คนถัดไปบอกว่าไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรเลยเนาะแก ตาพลหนอตาพล คนถัดไปบอกว่า ลุงรักทุกคนทำแทนได้ทุกอย่าง แฮชแท็ก จุดธูปเชิญวิญญาณหลานกับกกอกคนเดียว เศร้าในใจลึกๆ คนถัดไปบอกว่าสู้ๆนะคะลุงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ จากความสงสัยกลายเป็นความสงสาร เพราะความดีและใจบุญที่ชนะทุกอย่าง ลุงพลกับป้าแตนสองท่านนี้ที่ช่วยเหลือญาติพี่น้องทุกอย่างมาตลอด กลับโดนใส่ร้ายเต็มๆ ลำบากสุดๆในชีวิต แม้กระทั่งไม่มีเงิน หรือไม่มีหลักทรัพย์ที่จะประกันตัว สุดเศร้าชีวิตยิ่งกว่าละครอีกเนาะ คนถัดไปบอกว่า คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกจ้า คนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเสมอ จงเชื่อมั่นในความดี การทำความดีจะส่งผลให้แคล้วคลาดปลอดภัย ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ไม่มีหรอกค่ะ ทำชั่วได้ดี กรรมมีจริงค่ะ อย่างคนอาจจะไม่สนใจ กรรมไม่เห็นมีอะไร ไม่เชื่อ อย่าเล่นกับกรรมนะคะ ตอนแรกเห็นลุงพล คิดว่าเขาใส่ร้ายแบบนี้ คงติดคุกแน่นอน พอดีหมอปลายื่นมือเข้ามาช่วย เรื่องนี้ก็เลยกลับเป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะ คนถัดไปบอกว่า อย่างนี้ล่ะค่ะ บุญวาสนาถึงเวลามาเองเนาะ สู้ๆนะคะลุงพลเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมากครับ จากชาวโซเชียลครับ